นี่ก็ งานเก็บ เทียบเลยเว้ย โอ้โหเต็มเกิน อันนี้เต็มเกิน หาตะกร้ามาอีก นี่นะครับ ยังไม่หมดนะครับ นี่เพียบเลยนะครับ เอามันเต็มเกินเอาตรงนั้นไป เอาไปนะ
เอาทั้งสองสามลูก
เอาสองลูกเดี๋ยวตอนคนแบก
เนี่ยถ้าไม่ใส่ข้างมันอย่างเงี้ย
ไอออดอะไร
เมื่อวานหนูใส่ข้างอีกด้วยอ่ะถ้างั้นไม่ชอบขาดเงี้ยกระดาษมันกรอบอะ
เทียบเลยผม
อ่ะ เจ๊ตะกร้ามีอีกสองใบเลยเฉพาะร่องเนี้ยอีกสองใบ
นี่นะครับ
ใช่สองใบ
เราก็จะมี แบบนี้ เก็บสนุกครับแปลงนี้ไม่ค่อยดก นี่นะครับ สุกแล้วนะครับ สวยไหมครับ สุกแล้วเนาะ สวยอยู่ A นะครับอันนี้จะเป็นเบอร์ A ที่น้ำหนัก นี่นะครับ A นะครับ นี่นะครับ มันไม่ค่อยดกแต่มันก็สวยนะ นี่ฮะแต่เราจะไปได้ชุดบนนะครับ นี่นะ ชุดบนก็ยังดกอยู่นะครับ <coughs> แม่สอนคนงานเก็บนะครับ ที่สุกก็สุกไปนะครับ นี่นะครับให้ลายสวย นี่นะครับ <coughs> สวยนะครับ <coughs> ส่งได้ส่งได้ นี่นะครับ ปีนี้ไม่ค่อยดกนะฮะน้ำระบบน้ำไม่พอนะครับ <laughs> ถ้าน้ำพอจะสวยมาก มันไม่ค่อยติดกาบ ไม่ค่อยได้นะครับผม ก็เลยจะเป็นแบบนี้ นี่ A นะครับ สวยอยู่ครับ นี่ลงสี่เมืองนะครับ